เราจะทำยังไงแล้วเราจะเห็นความสำคัญของคอร์ส เดอะแชมเปี้ยน มันมีความสำคัญยังไงในการสร้างธุรกิจของเราฟังคำตอบดีๆได้นะคะจากกับหัวข้อการใช้คอร์ส เดอะแชมเปี้ยน สร้างความสำเร็จให้คุณและทีมนะคะโดยนักเอ็มซาดับ Crown Emerald Star คุณนิธิโรจน์ เสรีตระกูลชัยโปรดพี่ใจด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เรามาพูดคุยกันเรื่องของการใช้คอร์ส The Champion นะครับ สร้างความสำเร็จให้กับเราแล้วก็ทีมของเรานะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างให้มีทีมที่เข้าคอร์ส The Champion เนี่ยมากที่สุดแล้วก็เขาเหล่านั้นเนี่ยเปิดใจจากการเข้าคอร์ส The Champion ด้วยนะครับ เพราะคอร์ส The Champion คอร์สเนี่ยเป็นคอร์สเปลี่ยนชีวิต และใครเข้าคอร์สเนี่ยทุกคนนะครับที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จคือมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีวินัยแล้วก็ในการตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วลงมือทำอย่างชัดเจน เขาเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับพวกเราทุกคนเคยยกเก้าอี้กันไหมครับ ถ้าวันนี้เรายกเก้าอี้สามสิบตัว แล้วเราได้รับรายได้เป็นเงินตอบแทนเลยนะครับ เรามีสองเงื่อนไขให้เราเลือกเลย ให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกเงื่อนไขไหนดีนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ยกเก้าอี้หนึ่งตัวรับรายได้ตัวละ สามพัน บาท เงื่อนไขที่สองครับ ยกเก้าอี้หนึ่งตัว ตัวแรกได้รับรายได้หนึ่งบาท และตัวต่อต่อไปเนี่ยจะรับรายได้เป็นสองเท่าของตัวก่อน เราเลือกรับรายได้แบบไหนดีครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราควรจะเลือกแบบไหน รายได้เงื่อนไขแรกยกหนึ่งตัวรับรายได้ สามพัน บาท ครบสามสิบตัวรับรายได้เท่าไหร่เรามาดูเลยครับ ตัวที่หนึ่งเราได้อะไรครับ สามพัน บาท ตัวที่สองครับ หกพัน บาท ตัวที่สามนะครับ เก้าพัน บาท ตัวที่สี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวที่ห้า หมื่นห้า หมื่นแปด สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสี่ สองหมื่นเจ็ด พอสิบตัวปั๊บเท่าไหร่ครับ สามหมื่น แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเรายกต่อครับตัวที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครบ ยี่สิบ ตัวเอา สามพัน คูณ ยี่สิบ เท่าไหร่ครับ หกหมื่น บาทแล้ว เรามาดูต่อนะครับ ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ ตัวเรายกแล้วเนี่ยเราได้ตัว สามพัน บาท สามสิบ ตัวคูณ สามพัน เท่าไหร่ครับ เก้าหมื่น บาทเลยนะครับ น่าสนใจไหมครับ เมื่อกี้ใครตอบข้อสองเนี่ยเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจทันนะครับ รายได้เงื่อนไขที่สองครับ ยกเก้าอี้หนึ่งตัว ตัวแรกได้รายได้หนึ่งบาท และตัวต่อต่อไปอ่ะจะรับรายได้เป็นสองเท่าของตัวก่อน เรามาดูตัวที่หนึ่งบาทเดียวเองนะ เมื่อกี้ตัวที่หนึ่งเท่าไหร่ครับ สามพัน เลยนะ นี่เราได้บาทเดียวเองนะครับ เปลี่ยนใจทันนะครับ เปลี่ยนใจกันไหมครับ อ่ะ เรามาดูตัวที่สองครับ ได้สองบาทครับ ตัวที่สาม สี่บาทครับ แม้มันเท่าตัวไง สองคูณสองเท่ากับสี่ ใช่ไหมครับ พอตัวที่สี่ล่ะครับ สี่คูณสองเท่ากับแปดครับ ตัวที่ห้าครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คูณสองตลอดเลย เห็นไหมครับ สิบหกคูณสอง สามสิบสอง สามสิบสองคูณสอง หกสิบสี่ หกสิบสี่คูณสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณสอง สองห้าหก สองห้าหกคูณสอง ห้าหนึ่งสอง สิบตัวผ่านไป ห้าร้อยสิบสอง บาทเองนะ ตะกี้สิบตัวเท่าไหร่ครับ สามหมื่น เลยนะ เปลี่ยนใจยังทันนะครับ เราไปต่อนะครับ ตัวที่สิบเอ็ดทวีคูณเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตัวที่สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ทวีคูณขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับ จาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน เป็น สี่พัน เป็น แปดพัน หมื่นหก สามหมื่นสอง หกหมื่นห้า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาท ตัวที่สิบเก้า สองแสนหกหมื่นกว่าบาท ตัวที่ยี่สิบ ห้าแสนกว่าบาท ตัวที่ยี่สิบเอ็ด ห้าแสนคูณสองเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านแล้วนะ ตัวที่ยี่สิบสอง คูณสองเท่าไหร่ครับ สองล้านกว่าแล้วนะครับ ตัวที่ยี่สิบสาม คูณสอง สี่ล้านแล้ว ตัวที่ยี่สิบสี่ คูณสอง แปดล้านแล้ว ตัวที่ยี่สิบห้า คูณสอง สิบหกล้านแล้วนะครับ ตัวที่ยี่สิบหก คูณสองเท่าไหร่ครับ สามสิบสามล้านแล้ว ตัวที่ยี่สิบเจ็ด คูณสอง หกสิบเจ็ดล้านแล้วนะครับ ตัวที่ยี่สิบแปด คูณสองไปเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านแล้วนะครับ ตัวที่ยี่สิบเก้า สองร้อยหกสิบแปดล้าน ตัวที่สามสิบ ห้าร้อยสามสิบหกล้าน รวมแล้วนะครับ สามสิบ ตัวที่แบบทวีคูณเป็นสองเท่าของตัวก่อน ครบ สามสิบ ตัวรับรายได้ ห้าร้อยสามสิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสิบสอง บาทครับ นี่คือรายได้จากพลังทวีคูณ นี่คือกฎของพลังทวีคูณ เรามาดูกันต่อนะครับ พลังทวีคูณ สามสิบ ชั้นน่ะรับรายได้ ห้าร้อยสามสิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสิบสอง บาท มันคืออะไรครับ เรามาดูก่อนตั้งแต่ตัวที่หนึ่งตัวที่สิบเนี่ยพลังของการผลิตทวีคูณยังไม่เห็นผลชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เราต้องใช้พลังที่แบบหนักมาก เข้มข้นมาก สม่ำเสมอสุดๆ เราต้องลงแรง ลงพลัง ลง โอ้โห เรามีเท่าไหร่เราโถมใส่หมดอะการขับเคลื่อนก็ยังไม่มากเท่าไหร่ พวกเรานึกภาพตามผมนะ ข้างๆผมมีก้อนหินเท่าตัวผมเลย สูงกว่าหัวผมเนี่ยประมาณสัก อีกประมาณสักเป็นเมตรนะ ผมผลักคนเดียวไปไหม ไปไหมครับ ไม่ไป ถ้ามีคนสองคนมาช่วยผมผลักล่ะ จากหนึ่งเป็นสองเนี่ย เหมือนเก้าอี้เลย จากสองเป็นสี่ล่ะ จากสี่เป็นแปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปด สองห้าหก ห้าร้อยสิบสองคนรวมกันเนี่ยเบ็ดเสร็จเกือบพันคนเนี่ย ผลักก้อนหินก้อนนี้ไปไหม ไปไหมครับ แรกๆสี่คนไปไหมมันอาจจะกึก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 แปดคนอาจจะกึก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 ใช่ไหมสิบหกคนเริ่มเริ่มเริ่มขยับเพิ่มขึ้นหกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปดเริ่มละเริ่มที่จะหมุนใช่ไหมครับเริ่มที่จะหมุนถ้ามันเริ่มเป็นพันคนล่ะสองพันคนล่ะสี่พันคนล่ะก้อนหินก้อนนี้เป็นยังไงครับแปดพันคนล่ะถ้ามันห้าแสนคนก้อนหินก้อนนี้เป็นยังไงครับแค่เราหายใจอ่ะ ก้อนหินก้อนนี้มันก็ไปเองแล้วอ่ะมันจึงเป็นพลังของการทวีคูณเริ่มเกิดขึ้นและเริ่มชัดเจนเห็นหรือยังนี่คือกฎพลังแห่งการทวีคูณและถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นเป็นห้าร้อยกว่าล้านคนเกิดอะไรขึ้นครับมันจึงเป็นอะไรครับพลังของการทวีคูณเริ่มเกิดขึ้นชัดเจนรายได้เป็น passive income ของจริงเกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ท้อครับหยุดไปก่อนในช่วงแรกก่อนที่พลังทวีคูณมันจะเกิดขึ้นเพราะไม่เข้าใจว่าการสร้างเครือข่ายต้องใช้เวลาและการลงมือทำที่มีวินัยและสม่ำเสมอกฎพลังทวีคูณทำน้อยแต่ได้มากในช่วงการสร้างและพัฒนาและ รักษาทีมเนี่ยเราต้องเข้าใจกฎพลังทวีคูณ พลังทวีคูณเนี่ยมันจะค่อยๆสะสมเครือข่าย ค่อยๆบ่มเพาะ ค่อยๆเพาะบ่มไปเรื่อยๆ แรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นพลังทวีคูณเลยนะ มันจะทวีคูณได้ไงอ่ะเราก็สินค้าไปให้เขาเขาก็ใช้กิน มันจะทวีคูณได้ไงไม่เห็นใครมาประชุมกับเราเลยมาคนเดียว จากจุดเริ่มต้นเราต้องเริ่มสะสมจากจำนวนคนในทีม ลงมือทำเนื้องานพื้นฐาน สาม เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง House Meeting และใช้เวลาในการสร้างเครือข่ายของเราอ่ะสะสมถึงเวลาที่เกิดการสร้างแรงเหวี่ยงที่มันเป็นพลังทวีคูณ เนื้องาน สาม เอส เนี่ยก็คือ S ที่หนึ่งคือ Telling หรือว่า Selling คือแปลว่าใช้ชอบบอกต่อ S ที่สองคือ Sponsoring หรือการไปชวนคนพูดสินค้าพูดแผนธุรกิจ พูดความสวยงามและปิดสปอนเซอร์ เป็นการอุปถัมภ์สนับสนุน S ที่สามคือการ Service หรือการติดตามลูกค้าแล้วก็ติดตามนักธุรกิจให้ความรู้ หนึ่ง เอ็ม ก็คือทั้ง Meeting ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ แล้วก็ House Meeting สอนงานต่างๆ หรือว่า โอ พี พี โอกาสธุรกิจ มันคือเทคนิคจุดเริ่มต้นในการสะสมความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นพลังทวีคูณหรือการสร้างแรงเหวี่ยงจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีจำนวนคนในทีมมากพอ ในจุดเริ่มต้นในสิบตัวแรกเนี่ยเก้าอี้ที่เรายกเนี่ยเราใช้การบอกเล่าทีละคนทีละคนทีละคนหรือเป็นกลุ่มเล็กๆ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 น้อยๆใช้พลังตัวเองที่จะโถมแรงหนักมากๆในจุดแรกที่จะเกิดขึ้นพวกเราฟังดีๆนะครับเราจะเป็น Bronze Star จนถึง Ruby Star เราจะรู้คะแนนทุกจุดว่ามาจากไหนเหมือนกับการยกเก้าอี้สิบตัวแรกเราจะรู้เลยว่าเราจะเป็น Ruby Star ได้ไงนั่นคือการใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ของเราสม่ำเสมอต่อเนื่องเราต้องขยันต่อเนื่องอะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอะเราจะรู้ทุกคะแนนทุก node เลยที่มันเกิดขึ้นในองค์กรเราอะสองแสนคะแนนฝั่งอ่อนมันมาจากไหนเราจะเห็นหมดเลยสองแสนคะแนนฝั่งแข็งมันมาจากไหนเราจะเห็นหมดเลยเพราะเราต้องมีทีมทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่ออะไรครับให้ทีมเติบโตเราไม่มีทีมอ่อนทีมแข็งนะเพราะอะไรรู้ไหมครับทีมไหนก็ตามที่เราโฟกัสเยอะๆทำงานเยอะๆนั่นแหละทีมแข็งขึ้นมาในอนาคตทีมไหนที่เราไม่โฟกัสอีกข้างหนึ่งที่เราไม่ได้ไปทำโอ้มันเป็นทีมแข็งเออเดี๋ยวค่อยทำก็ได้สักพักมันจะเป็นทีมอ่อนมันจะเหมือนลูกสูบรถยนต์เลยมันจะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยฉะนั้นแบ่งเวลาที่ชัดเจนในการโฟกัสทีมให้มันได้ตามสัดส่วนขององค์กรว่าทีมใหญ่ทีมแข็งหรือทีมอ่อนเราแบ่งเวลาให้ชัดเจนถ้าแข็งเราก็แบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ถ้าแข็งน้อยลงก็แบ่งเวลา หกสิบ สี่สิบ ถ้าทั้งอ่อนทั้งแข็งเท่าๆกันเลยมันไม่อ่อนไม่แข็งเท่าๆกันเลยมันต้องแบ่งเวลา ห้าสิบ ห้าสิบ องค์กรก็จะเติบโตแบบยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคงแข็งแรงเรามาดูต่อนะครับตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สิบมีรายได้ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน ในการที่เราจะเป็น Bronze Star จนถึง Ruby Star เมื่อเราสร้างแรงเหวี่ยงอย่างต่อเนื่องเรายกเก้าอี้ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เปรียบเสมือนเราเป็น Diamond Star Diamond Star ที่มีรายได้ตั้งแต่ สามแสน บาทจนถึงหลักล้านบาทต่อเดือน เนี่ยคือต้องใช้ระบบการเรียนรู้ในระบบ เอ็ม บี โอ ซี สี่ห้าสี่ห้า เรียนรู้เพื่อพัฒนาความเป็นผู้นำในการใช้พลังของระบบเกิดจากการที่ทำให้ทีมงานเติบโตเพิ่มขึ้น และรู้ไหมครับ ในตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงตัวที่ สามสิบ จะส่งผลให้เราเป็นตำแหน่ง Crown Ruby Star จนถึง Crown Diamond Star นี่คือกฎทวีคูณที่ยิ่งใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมครับ ต้องใช้ระบบการเรียนรู้สร้างความสำเร็จและรักษาทีม ให้ทีมเติบโตเพิ่มขึ้น ด้วยระบบ เอ็ม บี โอ ซี สี่ห้าสี่ห้า ดังนั้นการสร้างทีม ให้มีผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น ต้องพัฒนาผู้นำผ่านระบบ หรือการเคลื่อนคนเคลื่อนทีมเข้ารอบการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม การโปรโมทหรือการเคลื่อนคนเข้ามาในการใช้ระบบทำให้สร้างความสำเร็จค้นหาผู้นำได้โดยที่เราใช้เวลาน้อยกว่า จริงไหมพวกเรามาลองคิดตามดู เรามาดูนะว่าเราจะต้องใช้เวลาอย่างไร ใช้เวลาน้อยหรือใช้เวลามากเรามาดูกันดีกว่า พวกเราคิดตามนะ สมมติว่าเราต้องการสปอนเซอร์ แล้วก็เปิดโอกาสทางธุรกิจให้เพื่อนใหม่ของเราหนึ่งคนใช้เวลาเท่าไหร่ครับ สมมติหนึ่งชั่วโมงนะครับ สมมติว่าหนึ่งชั่วโมง เราสปอนเซอร์ครั้งละหนึ่งคนครบสิบคนเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับสิบชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราโปรโมทเคลื่อนทีมเข้ารอบเรียนรู้อะ โอ พี พี ที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจำนวนสิบคนล่ะ เราจะประหยัดเวลาไปเก้าชั่วโมงเลย เห็นหรือยังครับ สมมุติว่านะครับคอร์สการเรียนรู้การติดตามทีมงาน เพื่อออกไปทำงานแบบจริงๆเลยอะเราใช้เวลาเรียนสิบชั่วโมงต่อคนเลยนะ หากเราต้องการสอนทีมให้ทำเป็นเหมือนเราอะเรามีทีมสิบคนครับ เราต้องใช้เวลาสอนสิบคนเท่าไหร่ครับสิบชั่วโมงต่อคน เราใช้เวลาไปแล้ว หนึ่งร้อยชั่วโมง แต่ถ้าวันนี้เราโปรโมทเคลื่อนทีมให้มาเรียนรู้ในระบบเดียวกันเนี่ย ห้องเรียนเดียวกันเลย เราใช้เวลาเพียงสิบชั่วโมงในการสอนทีม เราประหยัดเวลาไปเท่าไหร่ครับเก้าสิบชั่วโมงเลยนะฮะ เห็นหรือยัง นี่คือการใช้ระบบในการสร้างธุรกิจอย่างง่ายๆ เรามาดูต่อครับ การสร้างความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR นะครับ มีสามกระบวนการการสร้างทีมนะครับ หนึ่ง คือการค้นหา สอง คือการพัฒนา สาม คือการรักษาและทำให้ทีมของเราเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้น และสามกระบวนการนี้สามารถทำให้มีประสิทธิภาพผ่านการ ใช้ระบบเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบ หรือเข้ารอบการเรียนรู้ต่างๆ เราสามารถไปดูระบบนี้เนี่ยนะครับใน ช่อง YouTube เอ็ม บี โอ ซี by นิธิโรจน์ พรภินันท์จะมีเรื่องของ การใช้ระบบ เอ็ม บี โอ ซี สี่ห้าสี่ห้า จะทำให้การทำงานของเราเน่ะ ง่ายขึ้น นะครับในการโฟกัสทีม เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราค้นหาคนแล้ว เราต้องไปทำงานอะไรครับ งานรายวัน อย่างที่เราคุยเรื่อง สาม เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง Hospital เราก็คือต้องไปสปอนเซอร์ ไป House Meeting ไป Group Meeting House Meeting ก็คือการไปพูดสินค้าพูดแผนธุรกิจพูดความสวยงาม Group Meeting คือการสอนงานกลุ่มเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม เอส ที พี คือการโชว์ the plan share the product ไปพูดเรื่องสินค้าพูดแผนธุรกิจ รายสัปดาห์คือ center ออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม จากนั้นเนี่ยกระบวนการการพัฒนาคน รายสัปดาห์คือรอบ training อย่างที่เราทำกันอยู่เนี่ยฮะทุกวันพฤหัสทุกวันจันทร์ก็รอบ โอ พี พี รอบโอกาสธุรกิจ ทุกวันพฤหัสรอบ training ผ่าน Zoom คลิปต่างๆนะครับพอดแคสต์นะครับคลิปในช่อง YouTube MBOC ในช่อง AIMSTAR พอดแคสต์คุณหมอ งานรายเดือนครับ คอร์สฝึกอบรมต่างๆ คอร์ส The Champion งาน A Meeting ก็คือคอร์สผ่าน Zoom รักษาแล้วก็เติบโต งานรายสามเดือน รายเดือนรายสามเดือน งานประจำปี งานแคมป์นะครับ เอมสตาร์สัมมนาระดับผู้นำทริปท่องเที่ยวต่างๆ one day camp งานประจำปีต่างๆของเอมสตาร์แล้วก็งาน convention คือการลงมือทำเนี่ยจะทำให้เกิดประสิทธิภาพมันคือการเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบ เราต้องให้ความสำคัญกับทุกๆเนื้องาน เพราะทุกเนื้องานเนี่ยคือการสะสมความสำเร็จให้กับชีวิตของเรา ให้กับทีมของเรา ให้กับกลุ่มของเรา แล้วก็ทุกคนจะประสบความสำเร็จและนำพาทุกคนที่เห็นโอกาสคนที่เชื่อเราอะสำเร็จไปพร้อมๆกันสามกระบวนการในการสร้างทีมให้เติบโตอ่ะและสำเร็จแบบยั่งยืนด้วยนะครับ คือการค้นหาพัฒนารักษาและทำให้ทีมเติบโตเพิ่มขึ้น ทางด่วนในการสร้างทีมสร้างความสำเร็จให้ตัวคุณและทีม คือการทำงาน ยี่สิบเซนและเราได้รับผลลัพธ์มากถึง แปดสิบเซนคืออะไรรู้ไหมครับ คือการพาทีมเข้าสู่คอร์ส The Champion คอร์สนี้เป็นคอร์สเปลี่ยนชีวิต งานนี้เป็นงานเปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะในคอร์ส The Champion งานนี้นะครับพลาดไม่ได้เลย มันยิ่งใหญ่กว่าคอร์ส The Winner ทำไมเราพูดถึง The Winner คอร์ส The Winner สามารถทำให้คนหลายๆคนที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาประสบความสำเร็จ และเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เยอะแยะมากมาย รวมถึงสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีทั้งรายได้ แล้วก็อิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วก็เวลา มีโอกาสได้ท่องโลกกว้างกับธุรกิจเอมตา เปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายเลยครับ การใช้คอร์ส The Champion เพื่อค้นหาพัฒนารักษาและทำให้ทีมเติบโต แล้วก็ตัวเราก็เติบโตทีมก็เติบโตไปพร้อมๆกัน เรามาดูตรงนี้ครับ ข้อที่หนึ่งเลย ใช้คอร์สเพื่อค้นหาผู้นำผ่านระบบ กฎสำคัญของการสร้างทีมในการค้นหาผู้นำคือกฎค่าเฉลี่ย กฎค่าเฉลี่ยคือเราเคยได้ยินไหมครับ กฎค่าเฉลี่ย ยี่สิบหก สอง เมื่อเราเปิดโอกาสให้เพื่อนใหม่ของเรา มีคนใหม่สมัครมา ยี่สิบ คน เราจะเจอคน หก คนที่สนใจธุรกิจ ยี่สิบ คนที่สมัครเป็น supervisor มากับเราที่ใช้สินค้า จะมีคนหกคนที่สนใจธุรกิจ เราจะเจอคนสองคนที่จะเป็นคนที่จะลงมือทำธุรกิจอย่างจริงจังในธุรกิจ AIMSTAR เห็นไหมครับ นี่คือกฎเฉลี่ย ยี่สิบหก สอง ฉะนั้นเมื่อเราสปอนเซอร์ไป ยี่สิบ supervisor จะมี หก คนที่เริ่มขยับเริ่มเห็นโอกาสเริ่มมาประชุม แต่จะมีคน สอง คนที่ฉายแววชัดเจนที่จะเป็นผู้นำที่เป็นผู้นำทีมให้กับเราได้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องโฟกัส เราจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกตาเหี่ยว ที่จะลงไปโฟกัสและพาเขาเนี่ยทำงานพื้นฐาน สาม เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง House Meeting ออนไลน์ทำอะไรเป็นบ้าง คีย์ออนไลน์เป็นไหม แจงยอดเป็นไหม สมัครต่อสายงานยังไง องค์กรจะเติบโต เช็คยอดองค์กรยังไงบ้าง อะไรต่างๆ งานออนไลน์ทั้งหมด สั่งซื้อยังไงทำเป็นหมดเลย คืออะไรที่เราทำเป็นน่ะ เขาทำเป็นเหมือนเรา พัฒนาอย่างต่อเนื่อง หากเราพาทีมเข้าร่วมคอร์สเดอะแชมเปี้ยน บรรยากาศจะช่วยคุณเปิดใจครับ และทำให้เพื่อนของเรามีโอกาสสนใจธุรกิจ AIMSTAR และเห็นภาพใหญ่ของการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ที่มากขึ้น เราจะมีโอกาสเจอผู้นำที่สนใจและจริงจังมากขึ้นในการสร้างธุรกิจ ฉะนั้นนี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการใช้คอร์สเดอะแชมเปี้ยน พวกเราจะได้สำเร็จยกทีมไปด้วยกันครับ ในตามกฎค่าเฉลี่ยการตั้งเป้าหมายพาคนเข้าคอร์สนะครับ พวกเราดูนะ ดูอย่างตั้งใจ พวกเราจะรู้เลยว่า ถ้าเรามีเป้าหมายนะครับ ในการพาคนเข้าร่วมงานคอร์สเดอะแชมเปี้ยน หากเราโปรโมททีมเข้าคอร์สเดอะแชมเปี้ยน สิบ คนบวกบวกบวกเห็นไหมครับ จะบวกเท่าไหร่ก็ได้ จะสิบเท่าไหร่ก็ได้ เรามีโอกาสพิชิตตำแหน่ง Silver Star รายได้ประมาณ แปดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน มีโอกาสเป็นแน่นอน เพราะอะไรครับ ถ้าเรามีคนเราจะเจอผู้นำ ผู้นำจะมาพร้อม พี วี และทีม หากเราโปรโมททีมเข้าคอร์สเดอะแชมเปี้ยน ยี่สิบ บวกบวกบวก คือ ยี่สิบ คนขึ้นไปเรามีโอกาสพิชิตตำแหน่ง Gold Star นะครับ รับรายได้ทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับ หากเราโปรโมททีมเข้าคอร์สเดอะแชมเปี้ยน สามสิบ คนขึ้นไปล่ะครับ สามสิบ บวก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  เรามีโอกาสพิชิตตำแหน่งอะไรครับ Platinum Star รายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน ดีไหมครับ หากเราโปรโมทพาทีมเข้าคอร์สเดอะแชมเปี้ยน แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย คน หรือ แปดสิบ บวกบวกอ่ะ เรามีโอกาสจะสามารถพิชิตตำแหน่งนักธุรกิจ AIMSTAR ระดับ Ruby Star ได้ รับรายได้ทันที หนึ่งแสน บาทต่อเดือน สุดยอดไหมครับ คุณกำลังจะเป็นมนุษย์เงินแสนกับธุรกิจ AIMSTAR หนึ่งปีเท่าไหร่ครับ สิบสองคูณแสนเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อปีนะครับ มันเป็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับการตั้งเป้าหมายไหมครับ ดีไหมครับ มันอยู่ที่เราแล้วครับ ตอนนี้ขอให้เรามีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจ มีวินัย เราสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สองครับใช้คอร์สเพื่อพัฒนาผู้นำผ่านระบบ การพัฒนาความเป็นผู้นำที่สามารถเป็นผู้นำทีมได้ต้องมีความเข้าใจและมีทักษะในการทำงานรวมถึงมีแนวคิดที่ถูกต้องเพราะอะไรครับต้นฉบับถ้าไปถ่ายเอกสารถ้าไม่ชัดเป็นไงครับถ่ายออกมาก็ไม่ชัดแต่ถ้าต้นฉบับชัดเจนชัดแจ๋วไปถ่ายเอกสารชัดเหมือนต้นฉบับไหมครับ ไม่นะมันก็อาจจะสีซีดไปหน่อยก็ได้แล้วถ่ายต่อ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 ไปจะเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ชัดเจนเหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกถ้าติดผิดมันผิดตั้งแต่ต้นเลยนะ ฉะนั้นติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรก ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกใจเพราะความถูกต้องมันยั่งยืนแต่ความถูกใจมันชั่วข้ามคืนสิ่งที่ถูกต้องเกิดจากรอบการเรียนรู้ต่างๆเราอยู่ในบรรยากาศอย่างสม่ำเสมอเราจึงสามารถที่จะสะสมประสบการณ์และสะสมความสำเร็จจากการทำเนื้องานพื้นฐาน สาม เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง House Meeting ด้วยตัวคุณเอง Upline มีหน้าที่สนับสนุนประคับประคองดังนั้นนะครับการที่เราโปรโมทพาทีมทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้าร่วมคอร์ส The Champion ในคอร์สที่จะถ่ายทอดความรู้เรื่องสินค้าเรื่องธุรกิจเรื่องมุมมองแนวความคิดต่างๆชีวิตบทเรียนต่างๆ ที่จะเข้ามาทำให้เราเป็นไงครับ เป็นคนหนึ่งที่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ จากการเรียนรู้และไปลงมือทำจึงทำให้เรามีโอกาสที่จะภาคภูมิใจและรู้สึกตัวเองว่ามีคุณค่าในชีวิตเลยนะครับฉะนั้นอย่าพลาดคอร์สนี้นะครับคอร์ส The Champion เอมตาเป็นธุรกิจระยะยาวเขาเรียก long term business การพัฒนาผู้นำจึงต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะหรือเพาะบ่มต่างๆมันเปรียบเสมือนกับอะไรเปรียบเสมือนกับการปลูกต้นมะม่วงครับจากเมล็ดกว่าจะเติบโตจนออกดอกออกผลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงห้า ปีการบ่มเพาะเพาะบ่มความเป็นผู้นำของเราก็เช่นเดียวกันครับทีมก็เช่นเดียวกันครับ เพราะคนแต่ละคนมีจุดที่จะเติบโตที่แตกต่างกันการที่เราอยู่ในบรรยากาศของความสำเร็จการเรียนรู้ต่างๆจะทำให้ผู้นำค่อยๆพัฒนาค่อยๆตกผลึกทางความคิดค่อยๆมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นการเข้าคอร์ส The Champion สม่ำเสมอต่อเนื่องทุกเดือนคือการบ่มเพาะเพาะบ่มความสำเร็จของเราและทีมให้สำเร็จและมั่นคง และมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วย เรามาดูนะครับตรงนี้เห็นไหมครับคนใหม่เหมือนกับการเราหยอดเราเตรียมดินแล้วหยอดเมล็ดลงไป เป็น supervisor เริ่มสนใจจัดเข้ารอบเรียนรู้มันเหมือนมีต้นเล็กๆเริ่มงอกออกมาจากเมล็ด เกิดรายได้สักร้อยสองร้อยบาท จากนั้นเนี่ยครับสนใจแล้วเข้าใจธุรกิจมากขึ้น อาจจะเติบโตเป็น Bronze Star ถึง Gold Star นะครับ เริ่มมีรากที่ อยากลึกลงไปในผืนดินนะครับ แล้วก็เริ่มมีกิ่งก้านมีใบไม้เกิดขึ้น เห็นไหมครับ จากต้นเล็กๆ เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย รดอะไรครับ รดน้ำใจ ใส่ปุ๋ยความรัก พรวนดินความสุข ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีล่ะ ถ้ารดน้ำที่มันมีพิษเกิดขึ้นล่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปคุยให้เขาเห็นโอกาสธุรกิจเลยล่ะ มันจะโตแบบมั่นคงและแข็งแรงไหมครับ ฉะนั้นทำให้เขาเข้าใจธุรกิจ และเขาจะเติบโตมากขึ้น มีทีมงานและมีคนสำเร็จในทีมและเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ จึงเกิดกิ่งก้านสาขา เกิดดอก เกิดผลเกิดขึ้น จนเป็นต้นไม้ใหญ่ จนเป็นผู้นำที่ชัดเจน เป็นแกนหลัก เป็นแกนนำทีมของเรา ถ่ายทอดงานพื้นฐานและแนวคิดได้ และที่สำคัญรู้ไหมครับว่านี่คือจุดเริ่มต้น ถ้าเราเรียนรู้ธรรมชาติของธุรกิจ เราเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจ เข้าใจธรรมชาติของคน เราจะเติบโตแบบยั่งยืนและยิ่งใหญ่แน่นอน สามครับ ใช้คอร์สเพื่อรักษาและสร้างทีม ทีมของเราเราจะต้องรักษาและพัฒนาสร้างทีมให้เติบโตผ่านระบบ แรงบันดาลใจเนี่ยครับ เป็นตัวจุดประกายให้เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่การรักษาทีมและสร้างให้ทีมเติบโตอย่างต่อเนื่อง ต้องสร้างวินัยในการทำงาน พร้อมกับการที่เรามีแนวคิดที่ถูกต้อง อย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่า ต้นฉบับที่ชัดเจน ติดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้อง และพร้อมถ่ายทอดแนวทางที่ถูกต้องและพัฒนาผู้นำจากรุ่นสู่รุ่นต่อๆไปได้ ทุกคนพูดเหมือนกัน ก๊อปปี้เลียนแบบทำซ้ำได้ สิ่งที่เราทำสามารถถ่ายทอดต่อได้ เล่าเรื่องต่อได้ ต้นฉบับก็คือเราอะ วงกลมวงแรกก็คือเราอะต้องชัดเจน แนวคิดแนวทางการกระทำต่างๆเนี่ยต้องชัดเจน เป็นตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ทำให้เห็นสำเร็จให้ดู เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน การพาตัวเราและทีมเข้าคอร์สต่างๆ จะทำให้ทีม เติบโตและแข็งแรง มั่นคง เราจะสร้างทีมแบบ passive income เพื่อสร้างรายได้แบบ passive ในระยะยาว แนวคิดของวงกลมวงแรกคือตัวเราสำคัญที่สุด ตัวเราสำคัญที่สุดจุดเริ่มต้นมาจากตัวเรา ถ้าเราชัดเจน ทีมงานเราก็ชัดเจน เราจะสร้างความสำเร็จที่ชัดเจนของเราและของทีมไปด้วยกัน เราเห็นรากของต้นไม้ไหมครับ รากของต้นไม้เปรียบเสมือนแนวความคิดของเราอะ ลำต้นเนี่ย มันก็คือตัวเราอะ กิ่งก้านสาขาเนี่ยก็คืออะไรครับ downline ผู้นำในองค์กรของเรา ยอดธุรกิจเนี่ยก็คือผลผลผลิตเนี่ยผลออกมาเนี่ยก็คือยอดธุรกิจของเรา พี วี อย่าปล่อยให้รากเน่านะครับ หรือระวังความคิดลบเพราะองค์กรของเราจะไม่เติบโตแน่นอน ทัศนคติและความคิดเปรียบเสมือนกับรากของต้นไม้ ลำต้นใหญ่เป็นตัวคุณเป็นตัวเราอ่ะ กิ่งก้านเป็นองค์กรผู้นำในทีม ดอกและผลเป็นยอดธุรกิจเป็น พี วี เราจึงต้องดูแลทัศนคติของเราด้วยนะของทีมด้วยนะ ไม่ใช่ดูแลเฉพาะตัวเรานะไม่ใช่ดูแลเฉพาะทีมนะ ต้องดูแล ทัศนคติความคิดของเรา ให้บวกต่อเนื่องและให้ทีมเราบวกต่อเนื่องเหมือนกันนะเพื่อรักษาทีมให้เติบโตระยะยาว เราเคยเห็นไหมครับภาพนี้ ภาพนี้คือเขากำลังขุดอะไรครับเหมืองเพชรอยู่ คนข้างบนเนี่ยเขาขุดแล้วเขาไม่เลิกนะ เขา never give up เขาไม่ยอมแพ้ อีกนิดนึงเนี่ยอีกนิดนึงครับเขาอึดอดทนขยันกัดไม่ปล่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเขาสู้ต่อเขาขุดไม่เลิกจนเขาเจอเหมืองเพชรในอนาคต แต่อีกคนหนึ่งเห็นไหมครับ อีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวเห็นไหมครับเขาจะเจอเหมืองเพชรแล้วนะ เขาเลิกขุด เขากลับบ้านแล้ว ฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่สำเร็จคือ ยอมแพ้และล้มเลิกไปซะก่อน แต่คนที่ประสบความสำเร็จคือ never give up คือไม่ยอมแพ้และไม่ล้มเลิก ภาพนี้คือภาพประวัติศาสตร์นะครับ ในปีห้าสองที่ Impact Arena เมืองทองธานี นี่คือภาพจริงที่ทีมงานเขาปีนขึ้นไปถึงชั้นสามมาถ่ายภาพนี้ให้ผมเนี่ยฮะชั้นสามเนี่ย คือที่สูงที่สุดเนี่ยบนอัฒจันทร์เนี่ย เขาบอกสูงมากนะเขาปีนขึ้นไปถ่าย ผมแบ่งปันประสบการณ์กับคุณเฟิร์นบนเวที The Winner ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ภาพนี้ตุลาคมห้าสอง ภาพนี้กำลังจะกลับมาครับ ภาพนี้กำลังจะกลับมา ในคอร์ส The Champion ภาพนี้กำลังจะกลับมาแล้วคนในฮอลล์คนในห้อง มีคนของคุณหรือเปล่า แล้วมีคนของคุณกี่คนมีทีมของคนกี่คน บรรยากาศมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคอร์ส The Champion เติบโตเพิ่มขึ้นมีจำนวนคนมากมายที่เข้ามาทำธุรกิจเอมตา ทีมของคุณ จะมีกี่คนมัน เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ คุณจะโตมากขนาดไหนไม่มีใครกำหนดนอกจากตัวคุณเองครับ ทุกอย่างเริ่มต้นจากคอร์ส The Champion นี่คือครั้งแรกของเราครับหนึ่งกุมภาพันธ์สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า พบกันที่บริษัทก่อนที่ AIMSTAR Convention ก่อน แล้วเราจะไปต่อที่ Impact Arena แน่นอน ความสำเร็จคือผลรวมของความพยายามเล็กๆที่สะสมมาวันแล้ววันเล่า ผมทำได้ คุณก็ทำได้ เป็นกำลังใจให้ครับ และพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีครับ
ว้าวนะคะ ส่งหัวใจรัวให้พี่ใจด้วยนะคะ ตบมือรัวเลยนะคะ